สวัสดีครับสำหรับใครกำลังมองหาแว่นแบรนด์เนมตามมาทางนี้เลย เอาใจสายสปอร์ตกับแบรนด์ Oakley
When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway.
ต่อด้วยกันแดดของ Ray-Ban คลาสสิกสุดๆ และทรงที่ทุกคนกำลังตามหา Clubmaster ต่อด้วย Emporio Armani พบกับแว่นสายตา ลายกระ และสีดำใส่แล้วสุดเท่ วัสดุแข็งแรง ใส่แล้วเบาสบาย ตามด้วย Luxury แบรนด์ Gucci มีทั้งแว่นสายตา ทรงเหลี่ยม สวยสุดๆ น้ำหนักเบากระชับหน้า โลโก้ชัด นอกจากนั้นกุชชี่ยังมีแว่นกันแดดเรียบหรูดูแพง แว่นท็อปเจริญยังมี House Brand ชื่อว่า Percy น้ำหนักเบาสบาย ใส่ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย ทั้งทรงกลม ทรงรี ทรงเหลี่ยม ปิดท้ายด้วย Cross Club แบรนด์สปอร์ต มีทั้งแว่นสายตา กระชับหน้า น้ำหนักเบา และนอกจากนั้นยังมีแว่นกันแดดแนวสปอร์ต ใครสนใจมาลองชมได้เลยนะครับ